เมื่อแม่ใช้ให้ไปซื้อของไหว้
ทำไรอ่ะเธอ
จดของให้เธอไปซื้อของไหว้ฉันไม่มีเวลา
โอ้แล้วดูดินั่นน่ะ ซื้ออะไรเยอะขนาดนั้นเธอจะให้ฉันซื้ออะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็บรรพบุรุษเยอะขนาดนั้น
ได้จดมาเลยอ้อเพื่อนรักเพราะฉันไม่ได้ไปซื้อเองอยู่แล้ว
เอ้าแล้วใครจะไปซื้อให้
โอ๊ยเดี๋ยวนี้ใครเข้าไปกันเองแล้วแค่กดเข้าแอปโลตัสของไหว้ได้แบบถูกต้องครบทุกอย่างในแอปเดียว
ก็ซื้อ
สะดวกมากนะลูกหลานคนจีนแบบเราแนะนำเลยเพราะมีของครบทุกอย่าง
ทั้งของไหว้มงคลอาหารสดผลไม้ขนมมงคลเสื้อผ้าของทำความสะอาดบ้านเขาก็ยังมีอย่างซองแดงซองอั่งเปาเขาก็ยังที่สำคัญพวกอาหารสดของไหว้หรือพวกผลไม้มงคลเขามีส่วนลดทุกวันต้อนรับตรุษจีนลดทันที
ของ ที่ให้
ห้าสิบ บาทแค่ช็อปครบ ห้าร้อย บาทสำหรับสายรีบสายลืมที่ต้องการของทันทีหรือสายเตรียมสายก็พร้อมส่งวันถัดไปแถมได้ส่วนลดทันที
สาย ตุน
แปดสิบแปด บาทเมื่อช็อปครบ แปดร้อยแปดสิบแปดบาทจะพวกคูปองส่วนลดเพิ่มอีกที่สำคัญส่งฟรีไม่มีขั้น
ไหน
และถ้ายังไม่เป็นสมาชิกแค่ดาวน์โหลดแอปสมัครสมาชิกใหม่
ต่ำ รับคูปองส่วนลดมูลค่ารวมกว่า หกร้อย และอีกมากมาย
นี่จ้าคุณนายอ้อได้ของครบโปรดี ที่สำคัญส่งฟรีถึงที่จบในแอปโลตัสแอปเดียว ไม่ต้องปล่อยให้บรรพบุรุษรอจ้ะ โหลดเลย